คนที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าผมรีวิว mod ทีไรฝนตกในคลิปทุกทีเลย แต่ถ้าหากคลิปนี้ฝนตก คลิปนี้จะจบทันทีเอาแล้วก็คลิปนี้เป็น mod ของพี่ Wizard1st แล้วก็พี่เขาฝากมาบอกว่าถ้าทำให้คลิปเขาถึง 3,000 ไลค์ได้ เดี๋ยวเขาจะแจกตัวของไอเทมที่เขายังไม่ได้ปล่อยนั่นเองนั่นก็คือ Buster Sword แล้วก็ผมรู้สึกว่ายังมีบางคนยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมเอาไว้ ก็ถ้าหากชอบผลงานของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กันด้วยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้ เข้าเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่า โย รถทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม่แนะนำตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวฝนตกนะครับซึ่งสำหรับตัวของ mod พี่เฟิร์สวันนี้นะครับผมก็จะมีไอเทมตั้งแต่เซต Obsidian เซต Emerald เซต bedrock เซต Spirit Farmer แล้วก็เซตที่ไม่ใช่เซตที่ผมเพิ่งพูดไปนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นต่างเซตกันไป ซึ่งทีนี้นะครับสำหรับตัวของ mod นี้นะครับสองแถวบนนี้นะครับผมก็จะมีวิธีการ craft เหมือนไอเทม Minecraft ปกติเลยนั่นเองนะครับผมจำวิธีการ craft ไม่ยากนะครับยกเว้นอันนี้นะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมที่เหลือก็เหมือนกับ Minecraft ปกติทีนี้นะครับสำหรับตัวของอุปกรณ์หัวใจหลักของเรานะครับก็คือต้องเริ่มมาจากตัวของ Pickaxe กันก่อนนะครับซึ่งสำหรับตัวของ Pickaxe 3 อันนี้นะครับผมได้ลองแล้วก็สามารถทำให้ทุบตัวของ bedrock ได้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับ Obsidian เร็วสุดนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของอุปกรณ์เหล่านี้นะครับแล้วพอผมขุดออกมานะครับเราก็จะสามารถได้รับตัวของ Obsidian เข้ามาอยู่ในตัวเราด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าขุด bedrock มันพิเศษยังไงนะครับก็คือปกติไหมครับปกติมันไม่สามารถขุดได้ด้วยซ้ำนะครับผมทีนี้เมื่อเรามี bedrock นะครับเราสามารถเอามา craft ตัวของชุดเกราะอันนี้ได้นะครับวิธีการ craft อย่างที่บอกเหมือนเดิมนะครับสามารถ craft ได้เหมือนตัวของ Minecraft ปกติเลยนะครับซึ่งทีนี้เดี๋ยวผมที่จริงผมต้องใส่ทีละชิ้นให้ดูนะครับผมซึ่งทีนี้นะครับสำหรับตัวของชุดเกราะนะครับเมื่อเราใส่รองเท้าไปเราจะได้ตัว speed 5ถ้าเราใส่ตัวของเลกกิ้งเข้าไปก็จะได้ fire resistance ใส่ตัวของเกราะจะได้ resistance แล้วก็ใส่หมวกเราจะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าทีนี้มันไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับใส่หมวกเนี่ยที่จริงมันได้ครับผมมันมีบางอย่างที่ได้นั่นก็คือถ้าสมมติว่าคุณมี rotten flesh อยู่นะครับแล้วคุณกินเข้าไปคุณจะไม่มีทางได้รับสถานะ hunger เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ไม่ติด hunger สักรอบเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษสำหรับตัวของชุดเกราะอันนี้และแน่นอนนะครับมันยังไม่จบไปเพียงเท่านี้เรายังจะมีตัวของเรื่องของอุปกรณ์อันนี้ด้วยนะครับผมเซต bedrock นะครับซึ่งก็โอ้โหอุปกรณ์นี้ผมบอกเลยครับว่าสุดตัวจริงๆก็คือมันสามารถขุดได้เร็วมากแล้วก็ไม่มีเรื่องของ durability ด้วยนั่นเองนะครับคือแน่นอนครับใช้ได้1แบบ1ชาติแล้วก็คือยังไม่พังกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มันขุดเร็วกันมากด้วยนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมครับโหขุดรัวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกดตรงนี้นิดนึงนะครับนี่โอเค ซึ่งทีนี้นะครับสำหรับตัวของไออุปกรณ์อันนี้นะครับก็มี damage ภายในตัวที่ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับอย่างแค่ pickaxe เนี่ยโหปาไปแล้วครับ16 damage ขวานปาไปแล้ว17 damage นะครับคือแน่นอนครับเดินเข้าไปหาแกะเพื่อฟันทีเดียวตายกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับแรงโหดมากเลยนะครับผมคือไม่ต้องมีดาบกันแล้วเอาไอ้นี่ไปขุดเหมืองอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ทีนี้นะครับสำหรับตัวของไอเทม mod วันนี้มันยังไม่จบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวของพวกนี้กันก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้จะมีเรื่องของไอเทมSpirit Farmer นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีการ craft ก็คือจะตามนี้ครับคือเอาตัวของ Nether Star ไปใส่กับตัวของชุดเกราะ Leather อันไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมวิธีการ craft มันเหมือนกันหมดเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแค่เปลี่ยนวัสดุตรงนี้ไปนะครับทีนี้เมื่อเราใส่ไปนะครับเราจะติดตัวของสถานะ Hunger ค้างไว้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ทีนี้ผมจะขออนุญาต game mode Creative เอาไว้นะครับเพราะว่า ไอตัวของชุดเกราะอันเนี้ยมันจะค่อยๆ generate แร่ออกมาให้เรานั่นเองนะผมคือใส่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะค่อยๆมีแร่โผล่มาอย่างเมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะสังเกตแล้วอยู่ดีๆมี Nether Star โผล่เข้ามาใน Inventory ของผมนะครับซึ่ง เนี่ยเห็นไหมอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาโอเคคราวนี้ต่อไปนะครับก็จะมีในเรื่องของเอาไอตัวของอุปกรณ์อีก 3 อันนั่นเองนะครับซึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีตัวของ Butter Sword ไอ Air Gear Air Gear Boot แล้วก็สุดท้ายนะครับ Night Vision Goggle นะครับที่จริงอันนี้ค่อนข้างตรงตัวนะครับวิธีการ craft นะครับก็คือใช้ไอตัวของดาบ diamond อันหนึงเพชร3อัน obsidian 5อันนั่นเองนะครับผมทีนี้สำหรับตัวของ Air Gear Boot วิธี craft ก็ตามนี้แล้วก็แน่นอนครับผมสำหรับตัวของ Night Vision Goggle นะครับก็คือตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมคราวนี้นะฮะสำหรับตัวของดาบนะครับอันนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษกันก่อนนะครับผมแต่ก่อนอื่นผมถอดชุดเกราะนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยว generate ของไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะปวดหัวนะครับผมหมายถึงผมปวดหัวเองนี่แหละเมื่อเรากดคลิกขวานะครับเราจะได้ตัวของ buff speed นั่นเองนะครับผมก็คือวิ่งเร็วทะลุโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับตัวของดาบอันนี้นะครับผมโอ้โหผมบอกเลยครับว่าตีทีนี่ตายกันได้เลยนะครับผม damage 40 กันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถามว่ามันเป็น damage จริงๆไหมที่จริงมันก็เป็น damage จริงๆนะครับผมลืมแสดงให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวของอย่างแรกนะครับผมต้องเสกซอมบี้แล้วก็มาฟาดกันดูกันก่อนนะครับเห็นไหมครับโอ้โหนี่ทีเดียวตายกันเลยทีเดียวนะครับผมต่อไปก็คือในส่วนของ Air Gear Boot นะฮะซึ่งอันนี้ oh my god